วันนี้นะคะทุกคนจะเป็น vlog วันเกิดที่เป็นวันที่เรา plan ว่าเราจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็คือแบบเหมือนเป็น one day trip ที่เราไปอยุธยาทุกคน เราไปอยุธยา วุ่นวายมากทุกคนบอกตรงว่าต่อให้วันเกิดเราก็ยังไม่เว้นความวุ่นวาย อย่าลืมกด subscribe Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to me สวัสดีค่ะทุกคน Bew Varaporn นะคะ วันนี้นะคะทุกคนจะเป็น vlog วันเกิดที่
เป็นวันเกิดจริงๆ ก็คือเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปเมื่อคืน เมื่อคืนเป็นวันที่สี่มีนา แต่ว่าเราเนี่ยโดนเซอร์ไพรส์ก่อนเพราะว่าวันนี้
เป็นวันที่เรา plan ว่าเราจะไปไถ่ชีวิตโคกระบือก็คือแบบเหมือนเป็น one day trip ที่เราไปอยุธยาทุกคนก็ไปถวายผ้าไตรแล้วก็ไปทำบุญให้ผู้ป่วยโรคไตด้วยก็เลยแบบเหมือน plan แน่นทุกคนก็เลยคิดว่าจะไม่มีเวลาจัดงานให้เราก็เลยคิดว่าจัดเมื่อวานดีกว่าก็เลยเดี๋ยวจะเป็นภาพเมื่อวานนะคะทุกคนเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์เมื่อวานว่าเกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้นะคะเป็นวันที่สามนะคือเราอ่ะจะจัดวันเกิดแจ้วันที่สี่นะคะเพราะว่าวันเสาร์อ่ะเราจะต้องไปอยุธยากันเพราะว่าแจ้จะไปบริจาคออกไปถ่ายชีวิตโคกระบือด้วยคือวันนี้แบบยุ่งมากเพราะว่าเพิ่งกลับมาจากถ่ายคลิปใช่ป่ะไปกินหอยมาแล้วก็คิดว่าเราควรเตรียมการกันแล้ว ก็คือเดี๋ยวเราอาจก็จะไปซื้อของพารากอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวไปดูของขวัญกันว่าจะซื้อเป็นอะไรดีนะคะทุกคนก็เดี๋ยวรอดูเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะพรุ่งนี้เลิศแน่นอน
คุณคือเจ้าของกล้องครับ
ได้กล้องใหม่แล้วในรอบ
เยี่ยม
ในรอบสามปี เสื้อมาแล้วบอนดี้อ่ามอบพรุ่งนี้ธีมชุดบอนดี้เจลลี่พรุ่งนี้ใส่มาด้วยนะ ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะคะทุกคนวันนี้เราแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่อุ้ยเดี๋ยววันนี้เราจะเซอร์ไพรส์แมตช์แรกก่อนเราจะนั่งรถตู้ไปใช่ป่ะแต่ว่าแบบ
รถตู้ไม่รู้ไปเลยเนาะแบตหมดตลอดเลยเนาะทุกนี้เนาะวันเกิดโบก็ประตูค้างจนแบตหมดอันนี้ก็ประตูค้าง
เกิดบิวแบตหมดตอนเช้าเราจะแจกบอนดี้เจลลี่ทุกคนก่อนขึ้นรถตู้ขึ้นรถตู้เราแจกบอนดี้เจลลี่อ่ะกินก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออมีถึงไหมวะ แล้วก็พาไปกินข้าวกุ้งแม่น้ำที่อยุธยาด้วยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลงไปดูกันแต่งตัวแต่ละคนกันว่าเป็นยังไง Happy birthday to you Happy birthday to you นี่บอนดี้เป็นทีมไหนไหนนี่มีสีส้มด้วยเขาบอกว่าวันเกิดเนี่ยต้องขอพรจากพระในบ้านก่อน
ใช่
เมื่อเช้าฟังธรรมะมามา
ใช่
นั่งนั่งอ่ะขอพรจากพระในบ้าน
เอาลูกนั่งแม่ <laughs> อ่ะนั่งนะ
เออ
อ่ะฟังให้ดี
ยืนให้แม่นั่ง
บิวอ่ะไม่รู้ไง
ใช่
อ่ะขอพรค่ะ
จ้ะม้าก็ขอให้บิวอ่ะประสบความสำเร็จในชีวิตนะลูกวันเกิดปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆทำหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองไปหมดให้สุขภาพแข็งแรงขอให้ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดสมความปรารถนาโอเคขอให้มีความสุขเยอะๆนะลูก
สา
เย้
อ่า
เราต้องอันดับที่สองเราต้องอะไรต้องทำบุญกับพระในบ้านด้วยต้องทำบุญกับพระในบ้านโอนเงินเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้จะตอบแทนแบบไหนเพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบทำกับข้าวเราถนัดทำงานเราก็เลยต้องให้เงินแต่อย่าตีค่าความรักแม่เป็นเงิน
อ่า ใช่ก็ มามาใช่แต่มา
ถ้าไม่มากพอ
ไม่
มาม่าก็เอาไปทำกับข้าวให้บิวกินอร่อยอร่อยแล้วบิวก็
ใช่
พอบิวอิ่มท้องบิวก็มีพลังที่จะทำงานต่อไป
ถูกต้อง
เงินเนี่ยเป็นปัจจัยรองแต่ความรักเนี่ยเป็นปัจจัยหลักถูกต้องใช่ไหม
น่ารักที่สุด หาเนี่ย
เจอกันนะทุกคนที่อยุธยาเดี๋ยวเราไปขึ้นรถตู้กันก่อนไป
ได้ไปวับ
ออกเดินทางวุ่นวายมากทุกคนบอกตรงว่าต่อให้วันเกิดเราก็ยังไม่เว้นความวุ่นวายเราไปอยุธยา
เฮีย เฮียไปเปลี่ยนแบตก่อน ไปอยุธยา
พบนพรัตน์ราชธานีบุรีลม
ค่ะ
อันนั้นกรุงเทพ
อันนั้นกรุงเทพอ่าโอเคเราจะเป็น one day trip นะทุกคนเป็น one day trip ทำบุญแล้วก็กินข้าวคาเฟ่นะอันดับแรกเราจะไปเปลี่ยนแบตก่อนทุกคนแล้วก็พาทุกคนในรถนี้ไปกินข้าวแต่ว่าทริปนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะตอนเช้าเรามีเซอร์ไพรส์ทุกคน
เซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
เฮ้ย
แจกเงินเหรอ
ตื่นเลยเซอร์ไพรส์ก็คือแจกบอนนี่เจลลี่กับทุกคนค่ะ
คนดีใจหมดเลยนะ
อ่าไปคนละหนึ่งอันอ่าแจกทุกคนเลย เนี่ยจริงใจไหม
ไม่เฮียมันประชดแจ้แบบนี้พวกเคยรู้เฮียประชดต้องตบ
ประชด
เฮียประชดเหรอ
เฮียไม่เคยประชด
ฮะ
เฮียไม่เคยประชดเฮียดีใจ
แจ้ต้องตบไม่งั้นเสียการปกครองนะ
อืม ที่ปกครองด้วยมือ
ลงบิวถามว่ามาม้าถ้าเป็นม้ามันจะทำไงมันก็เลยบอกว่าเขาเลยบอกว่าม้ารักบิวโบมากที่สุดแต่บาสเขามีครอบครัวแล้วแต่ก็เป็นได้แต่เป็นห่วงเขาแหละ
แต่เฮียเล่าต่อแต่ในแชทอะแม่พิมพ์ผิดคำว่าบาสเป็นบ้านแม่เขาก็เลยกลัวเฮียไปเห็นแล้วเขาจะผิดว่าเขาไม่รักเฮียแต่เฮียไม่รู้เรื่องเลยนะแม่เข้ามา
ไม่แม่เขาบอกว่าม้ารักบิวกับโบที่สุดบ้านเขาโตแล้วเขามีครอบครัวแล้วแต่จริงๆอะบ้านเนี่ยคือบาส
คือลืมแก้
แม่แม่เดินเข้ามาบอกว่าอะไรนะเฮีย
บาส แม่ขอกอดหน่อยนี่ก็ใส่กางเกงบ็อกเซอร์อยู่ตัวเดียวไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยนะบอกแม่เป็นไรเออกอดหน่อยไม่แล้วเขาก็วางโทรศัพท์เขาเว้ยเฮียคิดอย่างแรกเลยคืออะไรป่ะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งป่ะวะ
เออ
จะมาแบ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบแม่ชีวิตนี้ไม่เคยแบบถูกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วทำไมเราถึงต้องไปกอดลูกอะม้า
ม้ากลัวมันเห็นแล้วน้อยใจ
เอ้าอ๋อม้าลืมไปว่า
เออมันไม่มีบาสบิวโบมันไม่มีบาสไง
เออ
เราร้องไห้ด้วยเหรอ
ก็น้ำตาซึมนิดนึงแหละ
อ๋อสงสาร
ร้องเลยไม่ซึมแม่เขากอดด้วย
ตอนไหนวะ
แล้วก็แบบเฮ้ยใครเป็นอะไรปะวะหรือแบบถูกหวยแม่รักบาสนะ
โอ๊ยเขาเปลี่ยนแบตแล้ว
ครับพี่เปลี่ยนแบต
ใส่แมสใส่แมสใส่แมส ไม่เล่ากันนะ
มึงจะทำอะไรก็บอกอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนแบตที่ปั๊มนะแล้วก็เดี๋ยวมาปล่อยให้ทุกคนกินข้าวกันที่ปั๊มนี้นะคะทุกคน เลี้ยงทุกโต๊ะเลี้ยงทุกโต๊ะอิ่มแล้วพร้อมเดินทางต่อไปเย้ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสามนาทีก็คืออยู่ตรงไหนห่างจากบ้านประมาณสิบนาทีก็คืออยู่ปั๊มเดิมทุกคนยังไม่ไปไหนท่านินไปจ่ายตังค่าแบตอยู่เดี๋ยวเรามุ่งหน้าสู่อยุธยาแล้วอันนี้ของจริงนะของจริงละมาเจอกันที่อยุธยา
And I'm still so amazed by you. So hold me tight through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm.
ถึงแล้ว ลุงโรดฟาร์มไถ่ชีวิตโคกระบือนี่ลุงโรดฟาร์มนะ
อ้าวใส่แมสครับทุกคนใส่แมสถึงแล้วเย้
Appalachian sunrise.
ก็คือใครที่อยากจะมาไถ่ชีวิตโคกระบือก็มาได้นะทุกคนที่ลุงโรดฟาร์มแถวอยุธยาคือจริงๆแล้วน้องวัวตรงเนี้ยกับน้องกระบือตรงเนี้ยก็คือจะเป็นที่เขาเอาไว้ส่งลงเชือดนั่นแหละก็ลำบากมันการตัดสินใจที่ลำบากมากๆเลยนะมีตัวไหนท้องไหมอยากแบบวัวแม่ลูกอ่อนอะมีตัวไหนท้องปะ
ไม่รู้ต้องถามเขาละ
ตัวหนึ่งนี่ราคาเท่าไหร่
วัวสองหมื่นแปดควายสามหมื่นค่ะ
ทุกตัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะราคาวัวสองหมื่นแปดเท่ากันหมดควายสามหมื่นเท่ากันหมดค่ะ
ควายสามหมื่นวัวสองหมื่นแปด
ตัวนี้ตัวนี้
ไปลูกหัวเขาหน่อยไปนะ
ไปอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวเรารอน้องออกมาแล้วก็ทำสัญญานู่นนี่นั่นเสร็จปะ
Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I follow only golden. Golden.
โอเคก็คือมีค่าวัว สองหมื่นแปดพัน แล้วก็ค่ากระบือ สามหมื่น ค่าขนส่งก็คือพอดีว่ามีคนมาไถ่พอดีก็เลยหารกับเขา
จริงๆถ้าส่งสองพัน
สองพัน
แต่ว่าของเราหารกับเขาก็เลยคนละพันเพราะว่าไปที่เดียวกัน
น้องก็จะไปอยู่ที่ลพบุรีจะมีพระนิมนต์มาสวดมนต์ด้วย โอเคไป
Golden, golden, golden things.
โอเคเดี๋ยวเราจะไปคล้องพวงมาลัยแล้วก็รดน้ำมนต์จากการสวดมนต์ตะกี้ให้กับน้องวัวแล้วก็น้องกระบือของเรากันนะคะทุกคนค่ะชื่อนี่นะมีนา นี่มีนา
มีนาคม
มีนาเมษา
อุ้ยมีนาสวยมาก
มีนาชี
นี่เขียนว่ามีนา
นี่พ่นด้วยว่าชื่อมีนา
อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ทำบุญอิ่มบุญเรียบร้อยแล้วนะคะในการไถ่ชีวิตโคกระบือตอนนี้เรากำลังพาทุกคนแล้วก็น้องๆเนี่ยไปไปกินกุ้งเผาชื่อเรือนไทยกุ้งเผานะก็จะไปกินเรือนไทยกุ้งเผาแล้วก็จะแวะหนึ่งคาเฟ่เราก็ซื้อโรตีเดี๋ยวเราจะพาไปกินโรตีสายไหมที่เราชอบเนาะ
จะบอกว่าถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากมาทำบุญนะอยุธยานี่เป็นเมืองแห่งบุญเลย
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟังอยุธยาแต่ก่อนนี้ยังอะไรต่อ
สายไหมไง
ไม่แต่ก่อนนี้ยังไงดังสายไหมเหรอ
ใช่
ไม่รู้ร้องไงต่อ
เนี่ยครับอยุธยามาต้องกินอะไรครับ
ถ้าอยุธยามาต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตก
ที่ไหนก็ต้องก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
งั้นเดี๋ยวไปกินกุ้งเผาเฮียไม่ต้องกิน
หมายถึงว่าถ้าเกิดให้แนะนำอ่ะคือก๋วยเตี๋ยวเรือแต่วันนี้เราจะกินกุ้งเผา
ซึ่งเฮียอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ซึ่งเฮียอยากกินกุ้งเผาก่อน
อ่ะโบถ้ามาอยุธยากินอะไร
ต้องกินกุ้งเผาค่ะ
เออ
สามคนหลังมาอยุธยากินอะไร
กุ้งเผาค่ะโอเคพี่บุ๊คเดี๋ยวเราไปส่งเฮียกินก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน
ให้เฮียกินกุ้งเผาก่อนแล้วค่อยกินก๋วยเตี๋ยวเรือ
บอกว่าตั้งแต่ขับรถมาคืออะไรปะฝนตกแต่พอมาถึงร้านฝนไม่ตกเร็วลงลง โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านเรือนไทยกุ้งเผาตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็จะมาแวะกินข้าวที่นี่นะแล้วเดี๋ยวเราจะทำบุญที่วัดเชิงเลนเลยนะทุกคนแต่ว่าฝนตกหนักมากหนักมากแต่พอมาถึงร้านฝนไม่ตกไม่ตก โอ้ my god โอ้ my god
บิวมาลืมเล่าอ่ะนึกขึ้นได้ว่าบิวมาปล่อยโคกระบือใช่ไหมเมื่อคืนมาฝันว่าวิ่งเข้ามาหาเราเป็นฝูงเลยแล้วก็ลอยขึ้นไปตรงฟ้าแล้วก็หล่นลงมา
แล้วตาย
ไม่ตาย
ไอ้บิวนะพูดงี้ตบปาก
ต้องโดนสามทีอันนี้แล้วโยนออก
ชอบเมนูไหนที่สุด
ก็ต้องกินกุ้งแล้ว
ไหนกุ้งเผาเหรอ
ใช่
มาชอบเมนูไหน
เฮ้ยแกงป่าอร่อยมาก
แกงป่านี่เหรอแกงป่า
ใช่
เฮียชอบเมนูไหน
กุ้งเนี่ย
กุ้งเผาเหรอ
กุ้งเผา
อร่อยแล้ว
โอ้โหสุดยอด
เฮียชอบเมนูไหน
ยังไม่ได้กินกุ้งเผาแต่กำลังจะกินกุ้งทอดเกลือ
อ่ะไหนกินเซกุ้งทอดเกลือ
นี่ต้องเอาน้ำทอดเกลือ
นี่นะครับ
ราดไป
ไป
อืมเฮ้ยอร่อย
ร้านเนี้ยร้านนี้รสมือเว้ยร้านเนี้ยรสมือ ส่วนเราให้ข้าวผัดปูอร่อยที่สุดกินอิ่มเสร็จแล้วมื้อนี้ค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
หกพันสิบเก้าบาท
หกพันสิบเก้าบาทถือว่าคุ้มมากนะ
กุ้งกุ้งตัวใหญ่อย่างนั้นตั้งแปดตัวน่ะ
ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปทำบุญต่อถวายผ้าไตรแล้วก็ชุดสังฆทานที่วัดเชิงเลนเนาะไป
แล้วก็ไปคาเฟ่
จ้า นี่มาแล้วเดี๋ยวมาทำบุญถวายผ้าไตรนะคะทุกคน อิ่มบุญมากๆเลยค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กินอะไรเย็นๆแล้วก็กลับบ้านแหละแล้วก็ไปต่อที่วัดสุทธาราม
เดี๋ยวเราจะไปบริจาคเนาะ
ใช่ช่วยผู้ป่วยโรคไตแล้วก็ยกโบสถ์ที่วัดสุทธารามที่มีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้วยนะคะทุกคน
โอเคสาธุครับ
ส่งบุญให้กับทุกคนด้วยนะคะสาธุค่ะ
โอเค
ถึงแล้วนะคะเพื่อนๆบางอิมรอนคือร้านนี้
คนเลย
สุดยอดอ่ะนี่สั่งนี้เราแป้งสีเขียวนะ บอกเลยว่าแป้งเขาทำร้อนๆเลยบิวชอบสีเขียวอย่างเดียวมะบอกเลยกลิ่นใบเตยหอมมาก
คำเดียวนะแม่
อร่อยมาก
โอ้ยพี่ปุ๊ โอเคไหนเอาให้เฮียจัดไปเฮียจัดไป
เอาเข้าไปเลยเฮียคำเดียว
เป็นไง
พูดไม่ได้ พูดไม่ออก
แม่บ้านมันจะเป็นเอาบ้านเลย
อ่ะสถานีต่อไปเราจะมุ่งหน้าเข้าสู่วัดสุทธารามนะเพราะว่าเรานัดมูลนิธิเขาไว้แล้วเราจะเอาเงินไปมอบนะคะที่มูลนิธิวัดสุทธารามเนาะผู้ป่วยโรคไตเดี๋ยวเราไปกันค่ะมุ่งหน้าตรงสู่ซอยตากสิน
สิบเก้า
เก้าเจอกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปไหว้ฤาษีร้อยแปดตนนะคะที่อยู่ในวัดสุทธาราม นี่ทุกคนถึงแล้วนะคะอยู่ตรงนี้อยู่ใกล้ๆเลยนี่เห็นไหมนี่องค์ท้าวเวสใช่ไหม นี่อยู่ตรงนี้เลย เฮียเฮียไม่เคยพลาดเลยนะ
พ่อแจกพระ
แจกพระเหรออุ้ยดูแถวเต็มเลยอะ
ท้าวเวสสุวรรณ เมื่อกี้เฮียบอกพระว่าขอสักสององค์ได้ไหมครับอ๋อ
ถ้าให้เราสององค์คงไปถึงข้างหลังแล้ว
นี่ได้ของเจ้าอาวาสเลยนะใช่ค่ะ นี่ถือว่าได้ของขวัญวันเกิดจากวัดสุทธารามนะ ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนมากินเฮียหวานตบท้ายในวันเกิดของปีนี้กินเฮียหวานกันทุกคนว่ามีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างปะที่ไหว้ท้าวเวสสุวรรณมากินด้วยนะเป็นสิริมงคล เราจะปิดคลิปกับคุณแม่เพราะว่าคุณแม่คือคนสำคัญในวันนี้ที่ทำให้ดิฉันเกิดมาได้อ่าอวยพรวันนี้อิ่มบุญไหม
อิ่มบุญนะสิบุญมากเลยอ่ะวันเนี้ย
อิ่มไหม เป็นทริปที่แบบว่าทำบุญ
ดีใจอยากได้ทำอะไรก็ได้ทำวันนี้ไม่ได้บิวก็ไม่ไม่ได้ทำเพราะไม่มีใครพามา
เฮ้ยพูดเหมือนพี่บุ๊กเลยอะ
บิวว่าขอบคุณนะถ้าไม่ได้บิวพี่ก็ไม่ได้มาทำแบบนี้ ไม่ใช่ไงไม่มีก็ใครจะมาได้ จริงเหรอไม่มาเหรอ
ถือว่าบุญใหญ่มากนะวันนี้ทั้งไถ่ไถ่ชีวิตนี่คือที่สุดเลยนะก็บริจาคผู้ป่วยโรคไตมารู้ป่าวว่าโรคไตอ่ะต้องล้างไตทุกวันอย่ากินเค็มนะ
ใจโอ้โหชอบ ใช่ใช่ต้องรัก
เดี๋ยวมาหารกัน
เออตรง รู้ไหมตื่นมาลุงฟังพระเทเขาบอกวันเกิดต้องขออะไรก่อนอย่างแรกว่าขอพรพ่อกับแม่อย่างแรกเลยบิวไปขอพรมาก่อนอย่างแรกแล้วค่อยไปทำบุญ
ใช่ใช่เมื่อเช้านี้
นี่เรามาแล้วอาหารเฮียหวานในตำนาน
แล้วเราก็มาต่อกัน
ข้าวต้มรอบดึกเฮียหวานมา
ของใครเอ่ยข้าวต้มปลาเก๋า
ข้าวต้มอะไร อันนี้คืออะไร
ปลาเต็งปลาเต็ง
ปลาไตของจะเข้มๆอร่อยปะอร่อยปะ
อร่อยมาก
อร่อยมากเดี๋ยวเราจะมาดูทีเด็ด
ที่มาที่นี่เราต้องสั่งเป็นเมนูลับลับจนเขาทำเป็นเมนูแล้วนะ
โจ๊กปูเดี๋ยวดูกัน
อร่อย
อันนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ต้องมาสั่งมาที่นี่ก็คือยำมาม่า
แต่ว่าเขาใส่นี่ด้วยพริกเผา
พริกเผาบิวจะใส่แต่เห็ดนะจริงๆมันเป็นซีฟู้ดอะไรเงี้ยอร่อยมากทุกคน
อร่อยอ่ะ
ดาว TikTok หนึ่ง
คนที่บอกว่าจะไม่กิน
พริกเผาซื้อเข้าคอเลยอ่ะ
อุ้ยตัวใหญ่มากเลยอะรสชาติเป็นไงวะ
หวานนี่ทำแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดอันนี้อุ้ยที่นี่มีกระเทียมทอดด้วยนะนาทีนี้คือต้องจับจามองนะ
โอ้ ไป
เก่งมากเลยยัดเข้าไปได้ไงเนี่ย
แต่โป๊ป้าโป๊ป้าอะไรวะเป็นยังไงอยากรู้อะหวานเหรอ โบพูดดิมันเป็นยังไง โป๊ป้าโอเค
การกินที่ถูกวิธีการกินหอยนางรม
อ้าวแปลว่าโบกินไม่ถูก
พี่ปาเทียกำลังจะบอกว่าโบกินผิด
กินหอยนางรมที่ถูกวิธีต้องชุบหอยก่อน
เฮ้ยเฮียนั่งเหมือนอะไรรู้ป่ะเข้ามาดิ ปลาปักเป้า ปั่นเจี๊ยบเลยไหมแต่โป๊ป้าโป๊ป้าภาษามือขอภาษามือ โจ๊กปูสั่งมาทั้งหมดห้าจานเพราะว่าเด็ดมากคือที่นี่เนี่ยบอกเลยว่าจริงๆโจ๊กปูเขาไม่ได้ตั้งใจทำแต่ว่ามีคน request เยอะแบบเป็นเมนูลับของร้าน
อ๋อไม่ได้เป็นเมนูหลัก
ใช่ไม่ได้เป็นเมนูหลักจนตอนนี้ต้องเป็นหลักแล้วดูนะตักขึ้นมาเดี๋ยวดู
ช้อนกู
คือเนื้อโจ๊กเขาเนียนมากทุกคนเห็นปะ แย่งให้ได้นะ
เป็นโจ๊กที่ไม่ต้องใส่แบบแม็กกี้หรือไม่ต้องใส่แบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะ ตัวปูเค็มนิดๆแล้วก็หอมความเป็นทะเลส่วนปลาท่องโกคือมีกลิ่นน้ำมันนิดๆแต่ว่าเป็นน้ำมันที่หอมอ่ะโจ๊กเนียนนุ่มเพราะว่าใช้นีเวียเราเล่น
นั่นไง
นี่ต้องโดนปลาตั้งโกะเลยนะ
ไม่เขาจะกินหมูกระทะเมื่อวานทุกคนก็นั่งกันเต็มเลยบอกอ้าวทุกคนพร้อมหรือยังจะได้สวดอุ้ย
จะได้สวดอันนี้ทำเพื่อทุกคน
ห้ามโดนปาก
อุ้ย เข้ามุมเลย
ได้นะมา
ไม่ใช่มันหา
โอเค โอเคโบจะได้เข้าใจโบจะได้เข้าใจ
เฮ้ยลืมไปหวานทำมาให้เขาบอกว่าบำรุงแม่
โกหกเฮ้ยโกหก
บำรุงแม่ให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
แล้วแม่ไม่ได้แข็งแรงเหรอโบจัดการ
ไม่ไม่ได้เข้ามา
อันนี้ให้แม่จัดการ
เข้ามาใกล้
ให้แม่จัดการ
แม่แข็งแรงอยู่แล้วเฮีย
สองที
มันจับมือ
สองที
มันจับมือ
ปลาด้วยปลาด้วยปลานอก
ตอนนี้เฮียหวานเขาได้ทำการไปปิ้งกุ้งให้เราเป็นการขอบคุณ
แถมอ่ะเข้าใจ
ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดแล้ว
กินเยอะ
เฮียหวานดูอยู่จะบอกเลยเฮียหวาน
รักเฮียหวานเสมอจากน้องโบบายกัญญารัตน์
อะไรของมึงวะ
เฮียสั่งบัวลอยด้วย อันนี้ก็คือตัวที่ภัตตาคารเขาขายกันเก้าร้อย
เขาบอกกุ้งที่ดีที่สุดต้องใช้กุ้งพม่าเพราะว่าพม่าคือย่าง
เมืองหลวงของพม่าคือเมืองย่าง
ย่างกุ้ง genius อะไม่เสียแรงที่เป็น food blogger
หอมความแบบเผาๆอ่ะ อร่อยมากอ่ะ
อันนี้คือมันกุ้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนของเฮียสองเปอร์เซ็นต์คือมันกุ้ง
อะไรที่เหลือ
ที่เหลือแป้งล้วนๆ
เล่ จริงมันส้มอ่ะ
อร่อย
หอมเผาเผา
เอาไปเลยเข้าปากนี่ไง
หนึ่งสองสาม
อร่อยปะเฮียเป็นไรอ่ะ เฮีย
ทุกคนเข้าใจคำว่า
เยอะนะ
ฟินในฟินป่ะ
เฮ้ย
กุ้งออกกำลังกายอ่ะเวลามันอยู่ในน้ำเนี่ยมัน
กุ้งมีซิกแพคอ่ะมากินหน่อยเขาอุตส่าห์ปิ้งมาให้อ่ะอันนี้ป้อนด้วย
โหอร่อยมาก
ให้เลยอร่อยจริง
มันเป็นกุ้งที่ออกกำลังกายที่เฮียพูดไง
ออกออกไงนะออกไงนะ
มันจะอยู่เงี้ย เวลามันว่ายอ่ะ
ชื่อว่าอะไร
คนนี้ชื่อว่าอะไรครับกล่าวมาหน่อยครับ
วรวุฒิครับ
ไม่ใช่ครับผู้ชายคนนี้ครับชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อธนินครับ
อ่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่า
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีนี่เออฟังดิ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรครับ เฮียจะทำป้ายไฟ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรครับ
ไอ้เจ๊อย่านะ
อย่างนี้คือพังหมดเลยนะ
บิวจะเอาให้มันเนียน
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอะไรครับให้เขาอัดบันทึกอยู่
เร็ว
มวย
มวย ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
ใช่เป็นตัวแทน
เนี่ย
จริงเหรอจริงอ่ะคุณจะรักผู้หญิงคนนี้
ตลอดไปหรือเปล่า
แจ้จับให้เลย
มอบอันนี้
แหวนแหวน
เฮ้ยไม่มี
กูบอกแล้วว่าเสี่ยงอ่ะอันนี้แหวนนี่เอาเดี๋ยวซื้อมาให้แล้ว
เฮ้ย
คุณจะรักผู้หญิงคนนี้ไปจนวันตายใช่หรือไม่
อ่ะล้อเล่นเอาโอเค
โอเค
วันนี้
เอาเป็นว่าภารกิจนี้สำเร็จเพราะว่า
เพราะว่า
เขาจะรักกันไปจนวันตาย
ใช่เพราะว่าเขาเดินลอดกระบี่เรียบร้อยแล้ว
เปิดตาแล้ว
เปิดตาเลยครับ
Happy birthday
Happy birthday to you
เอาแล้วหนึ่ง
หนึ่ง
ภาพสวยๆนะ
หนึ่งหนึ่งสอง
กล้องไหนอ่ะ
บังหน้า
ทุกกล้องเลย
หนึ่งสอง
พี่บุ๊คเห็นไหมอ่ะ
เย้
ได้ยัง
สุดยอดเลยอ่ะ
หนึ่งสอง